สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Kyoto Shi Cafe นะครับ อยู่ใกล้เดอะโคกซีฟู้ดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจำลองของสตรีทฟู้ดของประเทศญี่ปุ่นนะครับเนี่ยครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะฮะ นี่ครับกับ Kyoto Shi Cafe นะครับ ร้านเนี้ยเขาจะทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่น นะครับ ก็อยู่ริมแม่น้ำจันทบูรนะครับ นี่ครับกับ ชิ โตเกียวชิคาเฟ่นะครับ ผมว่าไม่ต้องไปญี่ปุ่นแล้วนะฮะ มาที่เมืองไทยก็ได้ นะครับกับร้าน Kyoto Shi Cafe โตเกียวชิคาเฟ่ ตอนนี้มาถึงข้างในของ Kyoto Shi Cafe นะครับ ร้านนี้ก็อยู่ใกล้เดอะโคกซีฟู้ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมของญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับญี่ปุ่นสไตล์ แต่ว่าเนี่ย เขาก็จะขายอาหารญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ นี่ครับโต๊ะญี่ปุ่น เพราะว่าไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะฮะ เมืองไทยก็มีบ้านญี่ปุ่นด้วยนะฮะอันนี้ครับเดอะโคกซีฟู้ดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ภายนอกภายหลังของริมแม่น้ำจันทบูรนะครับ ใครมาที่นี่ก็มาที่นี่เลยครับกับร้าน Kyoto Shi Cafe พิกัดอยู่หลังตลาดมหาราชนะครับ ริมแม่น้ำจันทบุรี ใกล้เดอะโคกซีฟู้ดนะครับ ครับมาถึงแล้วนะครับกับ ที่ร้าน Kyoto Shi Cafe นะฮะ นี่ครับ ผมสายนี่มาครับกับ ชานมไต้หวันไข่มุก นะครับนี่ครับชานมไต้หวันไข่มุก นะครับชานมไต้หวันไข่มุกนะครับ สูตร original ชานมไต้หวันไข่มุกของแท้ นะครับ มีคุณภาพถึง 100% นะครับ อันนี้ก็มีโดนัทคลาสสิกนะครับ ว้าวโด
โดนัทคลาสสิกอะไรโดนัทน้ำตาล
นัทน้ำตาล
ฮะ มันมีสีขาวด้วยหนูอยากกินสีขาว
น้ำเปล่า
เหลือแค่ชาเขียวอย่างเดียวเหรอ
อันนี้ผมก็ได้สั่งเป็น
ราเมง
ราเมนนะครับ ต้มยำมะตูมด้วยนะ นี่ครับก็จะเป็นราเมนกุ้งนะครับต้มยำกุ้ง
อร่อยเหรอลูกอ่ะ
นี่ครับราเมน
ใส่แก้วธรรมดาเลย
ก็เส้นราเมนของแท้เลยนะครับ ดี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 